สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับโดยเรสเบนกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวเฮียมูถูกไล่ออกเพราะล้อปมผู้ตัดสิน
ก่อนอื่นนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใจดีนะครับที่คอยสนับสนุนให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับเขาเนี่ยมีการแจกเสื้อของเมสันเมาท์นะครับเป็นเสื้อเชลซีพร้อมสกรีนเบอร์สิบเก้ากับสกรีนชื่อของเมสันเมาท์ลงไปด้วยนะครับยังไงก็ดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ
แหมถ้าพูดถึงชื่อของโชเซ่มูรินโญ่นะครับนี่คือกุนซือจอมเกรียน Special One คนนี้นะครับเป็นกุนซือแห่งตำนานจริงๆครับเรื่องของความสำเร็จ ไม่มีใครที่จะไม่นึกถึงเขานะครับเพราะว่าโอ้โหแชมเปี้ยนส์ลีกไปคุมลาลีกาเป็นก็พามาดริดเป็นแชมป์ไปคุมอินเตอร์มิลานก็พาทีมคว้าแชมป์ทริปเปิลแชมป์ได้คุมแมนยูก็แชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกคุมปอร์โต้ก็พาทีมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกคุมเชลซีก็พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ว่าตอนนี้ครับเฮียมูคนนี้อยู่ที่หมาป่า อาร์ เอส โรม่าทีมในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ เป็นเกมการแข่งขันเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่แฟนเชลซีอาร์เซนอลลิเวอร์พูลกำลังดีใจกับสามแต้มของตัวเองครับส่วนแฟนแมนซิตี้เนี่ยก็รอเตะในคู่ดึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาส่วนบอลกัลโช่ครับมีอยู่คู่หนึ่งครับเตะกันเที่ยงคืนตรงนะครับหมาป่าโรม่าทีมที่แปดของตารางนะครับเปิดสตาดิโอโอลิมปิโกครับรังเหย้าของตัวเองเจอกับเฮลัสเวโรนาทีมที่เก้าของตารางนี่คือศึกชิงไล่ล่าคว้าโควต้าบอลยุโรปของทั้งสองทีมนะครับซึ่งนั่งของโรม่าครับอย่างที่ทราบกันดีครับเป็นโชเซ่มูรินโญ่นำทัพมานะครับเกมนี้เนี่ยจัดทัพมาคือ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผมแนวรุกก็มีแทมมี่อับราแฮมแล้วก็เฟลิกอาเฟนากิยานนะครับแล้วก็มีเรนโซเปกรินีนั้นยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเป็น playmaker ของทีมครับแล้วก็มีคริสมอริงกับคุมบาร่ายืนเป็นเซนเตอร์ตัวกลางครับแล้วก็มีลุยปาติชิโอเป็นผู้รักษาประตูครับ ทางฝั่งของเฮลัสเวโรนาครับก็มีอดีตแนวรับตำนานของยูเวนตุสอย่างอีกอร์ทูดอร์คุมทัพนะครับแล้วก็มีตัวความหวังอย่างโจวานนี่ซิมิโอเน่ครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเดียโกซิมิโอเน่กุนซือของแอตเลติโกมาดริดซึ่งปีนี้ฟอร์มของโจวานนี่คนนี้ฟอร์มโหดมากๆนะครับแดนกลางเนี่ยก็มีอีวานอิลิกครับคู่กับอาเดรียนทาเมเซ่นั่นเองนะครับแล้วก็มีนายทวารอย่างโรเรนโซมอนติโปนั้นเป็นนายทวารในเกมนี้นะครับซึ่งเกมเนี่ยเริ่มมาได้แค่ห้านาทีครับโอ้โหก็เป็นฝั่งทีมเยือนเนี่ยออกนำไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์ จาก อันโตนินบารักนะครับนี่ก็เป็นแนวรุกหมายเลขเจ็ดของทีมครับจากนั้นมาครับก็มีใบเหลืองเกิดขึ้นครับเริ่มเดือดขึ้นมาหน่อยครับนิโคโลคาซาเร่นะครับก็โดนใบเหลืองไปครับสำหรับแนวรับตัวหลังซ้ายของทีมนะครับแล้วก็มาถึงที่ยี่สิบครับเฮลัสเวโรนาครับสร้างความช็อกให้กับเจ้าถิ่นนำเป็น สองศูนย์ ครับจากอาเดรียนตามเมเซ่นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าแดนกลางสองคนทำประตูได้คนละหนึ่งประตูยี่สิบนาทีครับเป็นนั่นของเฮลัสเวโรนาทีมเยือนนำไปแล้ว สองศูนย์ จากนั้นมาครับเกมครึ่งแรกเนี่ยก็เริ่มเดือดมากขึ้นครับโลเรนโซเปเยกรินีครับถูกใบเหลืองไปเช่นเดียวกับเซร์จิโอโอลิเวร่าครับแดนกลางคนใหม่ที่มันจะย้ายมาในช่วงของตลาดมกราคมที่ผ่านมาจบครึ่งแรกครับเป็นโรม่าเนี่ยถูกนำไปศูนย์ต่อสองเฮียมูต้องแก้เกมเลยนะครับและเกมเนี่ยก็เริ่มมาได้ยี่สิบนาทีครับในที่หกสิบห้าเนี่ยโรม่าตีตื้นเป็นหนึ่งต่อสองครับจากคริสเตียนโวปาโตมายิงไล่ขึ้นมานั่นเองนะครับจากนั้นมาครับก็มีใบเหลืองเกิดขึ้นครับก็เป็นลิคคราวส์ดอปนะครับแนวรับของทีมถูกใบเหลืองไปจนกระทั่งนาทีที่แปดสิบสี่ครับเป็นเอดูอาโดโบเว่นะครับก็สามารถที่จะทำประตูได้ตีเสมอเป็น สองสอง แล้วก็มีใบเหลืองเกิดขึ้นในเกมนี้จากโคไรกุนเทอร์นาทีที่แปดสิบเก้าถ้ากับว่าเกมนี้เสมอไป สองสอง เหมือนจะไม่มีอะไรครับแบ่งกันไปทีละหนึ่งคะแนนครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ย เฮียมูครับโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยทำท่าทางแสดงความไม่พอใจคำตัดสินของลูก้าปาเรโตผู้ตัดสินในเกมนี้อยู่บ่อยครั้งมากๆครับแต่ว่าเขาคนนี้ครับไม่ได้แค่พูดอย่างเดียวไงตามสไตล์ของเฮียมูอยู่แล้วครับไม่พอใจใครมี reaction แล้วก็มีท่าทางมาตลอดอยู่แล้วนะครับผมและก็ทำให้เขาเนี่ยถูกเพ่งเล็งไว้หลายตอนหลายจังหวะนะครับและเขาคนนี้ถูกผู้ตัดสินควักใบแดงไล่ออกไปครับหลังจากทำท่ายกหูโทรศัพท์ขึ้นมาอาจจะงงใช่ไหมล่ะครับทำท่ายกหูโทรศัพท์นะมันเกิดอะไรกันขึ้นครับ เรื่องนี้ครับแฟนฟุตบอลอิตาลีเนี่ยก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยมูรินโญ่ร้ายลึกมากๆนะครับเขาคนนี้เนี่ยต้องการตอกย้ำเรื่องส่วนตัวของกรรมการคนนี้เพราะว่า คณะของเปโรจิครับคุณพ่อของลูก้าเปเรโตคนนี้เนี่ยเป็นอดีตผู้ตัดสินของอิตาลีเหมือนกันนะครับและก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นตัวละครสำคัญตัวละครลับที่อยู่ในคดีเกาโชปลีเมื่อปี สองพันหก จำได้ไหมแล้วครับผมในยุคนั้นที่มีหลักฐานว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยติดต่อกับลูชาโน มอจี ซี อี โอ ของยูเวนตุสในการล็อกผู้ตัดสินและก็ให้ล็อกผลบอลมาในตอนนั้นครับและก็มีการหาหลักฐานหลักฐานผ่านทางโทรศัพท์มาเยอะแยะมากมายและทำให้คุณพ่อของเขาเนี่ยโหต้องขึ้นลงขึ้นศาลต้องถูกห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอลถึงสองปีหกเดือนคือสองปีครึ่งก่อนถูกเพิ่มโทษเป็นสามปีครึ่งในเวลาต่อมาเพราะผิดจริงๆครับ โดยมูรินโญ่ครับทำท่ายกหูโทรศัพท์ใส่ผู้ตัดสินนะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยถูกใบแดงไล่ออกจากสนามไปอย่างที่ได้บอกไปครับในเขาคนนี้ครับก็เดินออกไปพร้อมกับไปกอดอีกอร์ทูดอร์กุนซือของเฮลัสเวโรนา แล้วก็นั่นแหละครับโดนไปจริงๆครับโดนสาวมาเรื่อยๆเลยนะครับว่าที่แท้จริงมันเกิดอะไรกันขึ้นคือหลายคนอาจจะไม่ทราบครับเพราะว่าโหเรื่องนี้มันย้อนกลับไปนานครับแต่ปี สองพันหก ครับที่ยูเวนตุสเนี่ยถูกปรับตกชั้นไปแล้วเรื่องนี้ก็นานแล้วแต่ว่าโชเซ่มูรินโญ่ในตอนนั้นเขายังจำไม่เคยลืมและเขายังจำเปียลุจิ ปาเรโตคุณพ่อของลูก้าคนนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งเขาคนนี้ครับถูกไล่ออกจากสนามไปก็จริงหลังเกมครับมูรินโญ่เนี่ยอัพรูปลงทาง อินสตาแกรม นะครับแล้วก็มีแคปชั่นสุดโหดเลยครับรูปแรกไม่มีอะไรครับบอกว่าการครองบอลรูปสองในเล็กฟุตบอลแล้วก็เป็นรูปที่สามเนี่ยผมรักคนพวกนี้และจะสู้เพื่อพวกเขาก็คือแฟนๆโรม่าและก็นักเตะโรม่าครับรูปที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าผมจะไม่พูดอะไรคงดีกว่าที่จะกลับบ้านไปแล้วหาอะไรทานมื้อเย็นอร่อยๆขอให้ทุกคนมีวันอาทิตย์ที่ดีแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นการแซะๆผู้ตัดสินในเกมเกมนี้คือเขาไม่พอใจในการตัดสินของผู้ตัดสินในเกมเกมนี้นะครับอย่างลูก้าปาเลโตก็เลยไปเหน็บคุณพ่อของเขาอย่างเปโรจิปาเลโตซะอย่างนั้นนะครับผมคิดยังไงกับเกมเกมนี้ที่เฮมูเนี่ยถูกไล่ออกเพราะว่าล้อปมผู้ตัดสินก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเรื่องเด็ดจัดยับเดี๋ยวจะเป็นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ